หน้าจอค้างแล้วหน้าไลฟ์แหม ค้างได้หันเลยบัดเนี่ย กระท่อมพินแคน สวัสดีค่ะ กระท่อมพินแคนกะทัก สวัสดีครับ 18 19 เลิฟครับ ไม่ คือหลายทีละ <laughs> 18 19 เลิฟติ เอา ก็ตามนั่นแหละเนาะ ก็แม่นจั่งเจ้าว่าละตอนเนี้ย 18 18 เลิฟ แต่บ่ทันฮอด 19 เด้อ <laughs> อันนี้อิหยังน้องแอนนี่ ไทยแลนด์ ตอนสาวพี่จิสวยนะ เนี่ย น้องแอนเนี่ยตาถึงมากเลยเห็นไหม น้องไทยแลนด์ เห็นหรือยังอะ ตอนสาวนะสวยอย่างน้องแอนพูดนั่นแหละ เนี่ยเพิ่งจะมานี่แหละ มีปมด้อยตอนแก่ตอนเฒ่าเนี่ย <laughs> นี่ก็ยังสาวอยู่เนาะ น้องแอน น้องไทยแลนด์ ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นหมดไง นั่นแหละ โอ้ย คอมเมนต์ค้างอีหลีตัวเนี่ย หน้าไลฟ์นี่แหม น้องไทยแลนด์ คราวหน้า คล้ายๆ กับน้องแอนนะ ดูดีๆ นะ เออ แม่นว่ะ น้องแอน พี่จิเห็น เราคุยกันวันนั้นเนาะ พี่จิก็ไปดูดีๆ แล้วนะ เออ คราวหน้าตอนนั้นน่ะเนาะ เรา มีคุณยายใสบ่ แกมาคอมเมนต์ไว้อยู่ เนี่ย เมื่อเร็วๆ นี่แหละ วันสองวันนี่แหละ ใช่พี่จิไหมเนาะ ว่าซั่น ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปตอบแบบนั้นแล้วเนาะ เพราะว่าเหนื่อยไง ใช้ปักหมุดไว้แล้วก็เข้าไปตอบแบบกดภาพโปรไฟล์ไว้อย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ มันจะไวดีกว่าไปตอบทีละรายบุคคลบุคคลนะ แล้วก็ปักหมุดไว้อยู่ข้างบนนั่นเลย เออ ก็เลยไม่ค่อยได้เหนื่อยสายตาเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละ เออ คราวหน้าเหมือนจริงๆ นะ ตอนนั้นนะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังเทียบน้องแอนไม่ติดเลย <laughs> อย่าไปใกล้เลยน้องแอนเนาะ สวยเกินร้อยไหม คนอะไรมาสวยแท้ๆ ใบหน้าใบตาเกลี้ยง ขาวสะอาดเนาะ คนไม่ได้ตากแดดด้วยเนาะ ก็เกลี้ยงขาวสะอาดอะ ผิวขาวอมชมพู น้องไทยแลนด์ก็ทักกระท่อม น้องแอน คุณกระท่อมพินแคนสวัสดีค่ะ คุณพิสุทธิ์กระท่อมคะ ลูกสาวพ่อกระท่อม สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ้านลูกมุงหลังคาเพิ่มให้ครับ ขอบคุณค่ะ น้องไทยแลนด์กระท่อมนำรูปพี่จิไปปะ ต้นทุเรียนนะ ป้องกัน <laughs> ทำลายทุเรียนได้อย่างดี ปัดว่าเจ้าก็ได้เนาะ เอาไปบ่ได้ รูปพี่จินะ ผู้ใดไปติดลิขสิทธิ์ได้ ห้ามแคปเป็นเด็ดขาด ได้แต่ลุงคำหล้าผู้เดียว <laughs> เพราะข่อยได้ไปซอยขายของ ขายกับข้าวกับลุงคำหล้าซุมื้อซุมื้อ ข่อยบ่ได้ไปสองมื้อนี่ล่ะ ข่อยเจ็บตา เพราะข่อยบ่ได้ไปน่ะ เบิ่งๆ คือยังเงียบๆ อยู่เด้ล่ะ <laughs> ข่อยหยอกเด้อลุงคำหล้า มื้อนี้บ่ทันมาตั๊วเนาะลุงคำหล้า <laughs> ผู้ใดเห็นลุงคำหล้าเนี่ย จิตภาพบ่เห็นเด้อ คันแม่นมาก็ขอโทษหลายๆ <laughs> ข่อยขอเวลาอีกจักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ ข่อยสิไปซอยเจ้าขายข้าวแกงอีก ลุงคำหล้า <laughs> ขอให้ข่อยพักสายตาในข้างซ้าย